สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูกาชานะครับ กิจกรรมโปรโมชั่นกาชาปอง 5 บาทนะครับลุ้นรับวัตถุดิบนะ จากที่ไปดูข้อมูลจากในเว็บนะครับ ก็มันจะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ ตามภาพเลยนะเนี่ยดูตรงนี้ครับเดี๋ยวแปะโป้งเข้าไปนะ ก็จะมีอะไรบ้างอะ คริสตัลหินโซคริสตัลหินจันทราเกรดสีคราม สำหรับผู้เล่นใหม่ใช่ไหมคริสตัลหินโซคริสตัลหินจันทรามันได้ใช้อยู่แล้ว จริงๆได้ใช้หมดเลย ยกเว้นเหรียญสำริดถ้าไม่ใช่สาย PVP ก็ไม่ได้ใช้ปากกายฉลามจำได้ใช้นะครับฉลามดำ วิญญาณวายุก็ใช้ทำ อาวุธ คุลุนนะครับ ย้ำปริศนาแห่งฮงมุนก็ไม่แน่ใจว่า1 ล้านหรือ3 ล้าน 5ถ้าจำไม่ได้นะเดี๋ยวดูว่ามีให้ดูไหม ยันปริศนาแห่งฮงมุน คือ เนี่ย3.5 ล้านนะครับคูลดาว24 ชั่วโมงนะครับยันคนรวย นี่ใช้น้ำทะเลรวม ทีนี้ก็ เดี๋ยวผมแล้วก็นอกนั้นก็จะมีแฟชั่นอยู่นะแต่ไม่ใช่เซ็ตนะครับมันจะเป็นแฟชั่นส่วนบนนะก็จะมีหมวกนะครับ หมวก แสนบริสุทธิ์หมวกกู่ก้องปัตภีเครื่องประดับกู่ก้องปัตภีเครื่องประดับไม้งามแล้วก็แว่นคนเจ้าเล่ห์นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูว่าเรทนะครับเรทของ กาชา เป็นยังไงนะครับมันโอเคไหมวิธีเล่นเล่นยังไง นะครับเดี๋ยวมันต้องเข้าไปที่ F11 นะครับ ใช่ แล้วก็เข้ากาชาปอง5 บาท ล็อกอินเรียบร้อยนะครับตัวละครนี้แหละเข้าร่วมโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีเปิด1ใบ5ใบ10ใบนะครับ ก็เดี๋ยวลอง10ใบดูนะ yes ดูมันสปอยให้ดูส่งของเข้ามาในนี้ละแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดทั้งหมดเลยนะครับพับ ก็มียัน3.5 ล้านนะครับลูกแก้วสำริดแล้วก็พวก ลูกแก้วดาวศุกร์นะครับ สำหรับผู้เล่นระดับสูงก็คงจ้องเกร็ดสีครามนะเพราะช่วงนี้มันหายากนะครับ ก็มีแต่เกร็ดสีครามแบบ อันย่อยๆอ่ะ มันใช้20อันนะ โอเคเอาใหม่ สภาพนี้คล้ายๆโซกาชาปองเลย โอ้มาสปอยกันอีกแล้ว ลูกแก้วนะครับ แล้วก็ ไอ้นี่ ส่วนใหญ่จะได้ของ ส่วนใหญ่จะได้นี่นะ คริสตัลหินโซ คริสตัลหินจันทรา แล้วก็เกล็ดสีครามนะครับ ฮึบ นี่เกล็ดสีคราม เศษนะ ที่ได้ส่วนใหญ่ได้เศษนะครับ เปิดทั้งหมด ซื้อการ์ดต่อ <laughs> มันสปอยวิญญาณวายุทมินมาด้วย 1 2 3 4 5 บาท 5 บาท คริสตัลหินโซ 101 ก็ได้อยู่นะ ถ้าขี้เกียจหา คริสตัลหินจันทรา พวกนี้มัน ถ้าเราไปซื้อเอามัน ตัวเดี๋ยวนี้มัน G เดียวนะ อันนี้ก็ 100G อันนี้ก็ตีว่า 10G อันนี้ก็ 100G เหมือนกันนะครับ 100G 100G อันนี้มีราคา อันนี้ก็ต้องหา อันนี้มีราคาต้องหานะครับ โอเค แต่ แฟชั่นยังไม่ออกนะครับ นี่ เหนียวอยู่นะ เปิดนะครับ เป็นยันปิสได้ยันมา2เปิดไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย ลืมนับ โอ้ย เดี๋ยว นี่ได้แล้วนะ เครื่องประดับกูกล้องปฐพี แต่แม่งของอะไรวะ เดี๋ยว เขาว่าของมันเต็ม ของเต็ม ของเต็มรับของไม่ได้นะครับ คือถ้าเกิดมันขึ้นสีดำๆอ่ะ มันจะมีข้อจำกัดในการรับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคลิกขวาให้มันสว่าง มันจะเก็บได้ไม่จำกัดนะครับ โอเค เนี่ย หนึ่ง กูกล้องปฐพี เฉพาะชายเท่านั้นนะครับ เวรกรรม 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 มาอีกหน่อย เดี๋ยวไปให้วอร์เดนใส่ ใช่ ให้วอร์เดนใส่ วอร์เดนเรามี แต่หมวกพัดสวยดี เครื่องประดับไม้งามสวยดี นี่หมวกแสนบริสุทธิ์ เดี๋ยวไปดูก่อน หมวกแสนบริสุทธิ์นะครับ ทุกอาชีพนะครับ ทุกอาชีพนะ นี่นะครับ ถ้าชาย อ๋อ ถ้าชายจะเป็นหมวกแบบนี้นะ ทรงนี้นะครับ ผู้หญิงจะเป็นสีนี่ สีชมพู แล้วเดี๋ยวไปดูนี่ดีกว่า ไปไหนแล้ว แป๊บหนึ่ง ชื่ออะไร เครื่องประดับ สระเอคอ ลืมใส่ให้ดู เวกรรมใส่ไม่ได้ ต้องไปให้ตัวผู้ชายใส่นะครับ อ๋อ นี่ไง เนี่ย ใส่ละ ก็สวยดีนะ สวยดี อีกสักหน่อยนะครับ ได้หมวกมาแล้ว2แร่นะครับ แร่ หมวกที่เล็งไว้ไม่เจอนะครับ ไม่เจอ ไม่เจอ ตกลงจะเปิดหาแร่หรือเปิดหาหมวก เปิดหาหมวกดิ แร่มีเยอะแล้วนะครับ แร่ผมมีเยอะ หาหมวก อ้าว หมวกแสงบริสุทธิ์มาซ้ำอีกใบหนึ่ง ก็เดี๋ยวส่งไปให้ ตัวโซกันเนอร์ก็ได้นะครับ เปิดชุดเดียวพอดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะหมดงบ พอจริงๆแร่มีเยอะแล้วนะครับ มาหาหมวก ประมาณนี้นะครับ เรทคิดว่าไง ตัดสินใจเอาเองนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆปีกไทชอนไม่โผล่มาเลยนะครับ ถึงจะไม่ได้ใช้ก็เหอะ แต่ว่า มันก็ออกยากนะ เนี่ย ถึงจะไม่ได้ใช้ก็ตาม เพราะว่าถ้าเป็นเหล็กแทชอนจะดีใจกว่านี้ แต่ เหล็กแทชอน ตี้ที่เขาพยายามผ่านแทชอนอยู่เขาคงไม่ happy มั้ง บอกกูเล่นแทบตายนะครับ เอามาสุ่มในกาชา 5 บาทได้ไง ปีกก็เอาไปซื้อได้ไอ้นี่เอง ได้แค่โซชิลแทชอนนะครับ เบอร์1เบอร์2ไม่รู้ซื้อทำไม ไม่ซื้อดีกว่า หมายถึงผมนะ พอไม่ได้ลง ไม่ผ่านบอส ซื้อเบอร์หลังๆไม่ได้ ไหน ดูนะ ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเช็คนะ เศษ เกล็ดสีคราม ไหน 1 2 1 2 นะ ประมาณ 15 นะครับ 15 15 คูณ 5 15 คูณ 5 เท่ากับ 75 นะ หาร 20 ก็ได้เกล็ดสีครามอันใหญ่มา 3 อันนะครับ มีอะไรอีก คริสตัล ลบก่อน ลบ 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 คริสตัล หินโซ หินสระโอ นะครับ 1 2 3 4 5 4 400 4,000 ชิ้นนะครับ คริสตัลหินโซ 4,000 ชิ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มจอจานเข้าไป คริสตัลหินจันทรานะครับ 1 ประมาณ 18 นะครับ 18 ก็ 180 ชิ้นนะครับ ดูยันมั่งดีกว่า ยันยอมให้ในการต่อ ได้ยันมา10ได้ยันมาประมาณ 20นะประมาณ20แผ่นก็เท่าไหร่70ล้านนะ70ล้าน EXP นะครับ ส่วนเกรดสีครามน่าจะได้น้อยมากครับเซกอรอ ไม่รู้ไม่จะคูดอเกรด สีคราม แม่ง มันซ้ำกันมี1มี2มี3 4 5 6 7 8 9 10 12นะครับเซเกตสีครามผมได้จากกินนี้อย่างเดียว ก็เป็น10ไม่ใช่ดิ มันต้องเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เซเกตสีคราม10นะครับ ประมาณนี้ นอกนั้นก็ ไม่เช็คดีกว่าช่างมันนะครับโอเค ตัดสินใจเอาเองนะครับถือว่าเปิดให้ดูแล้วกันส่วน ประดับที่ได้มาก็มีหมวกแสนบริสุทธิ์2แล้วก็ เครื่องประดับกู่ก้องปฐพี1นะครับหน้าตาเป็นยังไงก็ไปเช็คจากในเว็บก็ได้นะอ่ะงั้นขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับกาชาปอง5 บาท ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ก่อนจบคลิปฝากด้วยนะครับ Exitlag โปรแกรมลดปิงนะครับใช้ดีราคาถูก ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับตามที่ผมวงไว้ให้นี่เลยนะครับ กรอกโค้ดลงไปนะครับลดได้ 20% เข้าจากลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ